สวัสดีครับ ช่วงนี้ ช่องคนติดดิน ชาแนล ยังไม่ได้ลงวิดีโอ เดี๋ยว เดี๋ยวมาถ่าย งานก่อน เพราะว่างานขุดบ่อ ก็มีวันต่อวัน เว้นวันเว้นวัน แต่ก็เป็นบ่อเล็กบ่อน้อยก็รับหมดนะครับ บ่อสามชั่วโมง บ่อครึ่งวัน บ่อสองวันก็ ก็มีฮะ บ่อใหญ่ขุดสองวัน ตัวนี้เป็นบ่อ กะไว้เมื่อเช้า อ่า สองชั่วโมงนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้ว ก็ได้ก็ยังไม่เสร็จ เจ้าของ เจ้าของที่บอกว่า อ่า ไม่ซีเรียสเรื่องชั่วโมง ขอให้สวย แมคโครที่ใช้ก็เป็นโคมัสุ โคมัสึ อ่า โคมัสึ PC สองร้อย รุ่นเจ็ดนะครับ รุ่นนี้ใช้ดีใช้ทนไม่จุกจิกนะครับ ราคาก็ ถ้าเป็นมือสองราคาก็ยัง ยังถือว่าราคาสูงอยู่ คันนี้ผมไปซื้อมา ไปซื้อมาในราคา แปดแสนแปด อืม ซื้อมาได้ สองปีแล้วฮะ เกือบเกือบสองปีแล้ว ก็ทำเงิน ก็ทำเงินได้ ก็ ทำเงิน ทำเงินได้ เกือบ เกือบคืนทุนแล้วนะครับคันนี้ มีเล่มทะเบียนไม่ขาด ซื้อมาจาก จังหวัด หนองบัวลำพูคันนี้ แต่ตอนนี้มาใช้อยู่ภาคเหนือนะครับ วันนั้นวิ่งหา หาซื้อรถรุ่นนี้ วิ่งไปดูสองที่ ไปดูที่จังหวัดเลย เจ้าหนึ่ง อ่า แล้วก็เลยไปตามริมฝั่งโขง ไปเจอที่หนองคาย เออ คันนี้ซื้อที่หนองคาย การทำงานก็ก็ดีครับไม่จุกจิก ระบบใช้ได้หมด ปั๊มแรง เอามาที่แรกก็เปลี่ยนน็อตล้อ เปลี่ยน สายรั่วซึม เก็บสายรั่วซึมต่างๆ ตอนนี้ก็ยังใช้ใช้ได้สองปีแล้ว ทำงานทุกวันนะครับ รถคันนี้ ทำงานทุกวัน วันละแปดชั่วโมง ตอนซื้อมา หนึ่งหมื่นหกพัน ชั่วโมง ตอนนี้ ขึ้นสองหมื่นละ ขึ้นสองหมื่นชั่วโมงแล้วครับ สีเดิมนะครับ คันนี้เป็นสีเดิม สีเดิมจะเหลืองสว่างสว่างหน่อย ตอนซื้อมาก็ทำช่วงล่าง อ่า เปลี่ยนจากลูกแคเรียเป็นโรลเลอร์นะครับ สองลูกข้างบนเนี่ย เราก็เชื่อมเป็นลูก ลูกโรลเลอร์ เพราะว่าเป็นงานเดิน เป็นงานเดิน ไม่ค่อยได้ขุด แต่นี่เอามาขุดงานนอกนะครับ ถ้าเป็นงานประจำของเขาก็จะเป็นงานเดิน เดินเบิร์นประมาณวันละ สี่ถึงห้า กิโล ก็เลยต้องเน้นช่วงล่างหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ เริ่มขุด บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ก็กดกดโหมดประประหยัดนะฮะ มันจะมี A B B A B C อะไรประมาณนี้แหละ จะกดอยู่ในโหมดประหยัดน้ำมัน ระบบเครื่องระบบปั๊มก็โอเคสมบูรณ์นะครับ รถ สองหมื่น ชั่วโมง ก็รวมค่าขนส่งก็ประมาณ เก้าแสน เก้าแสน บาท สองปีก่อนนะครับคันนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ